สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา ผสมเกสรให้บัวดินกันนะคะ ออกดอกหลายสีเลยนะคะ นี่นะคะ บัวดินก็ อันนี้เกสรตัวผู้นะคะ ที่เป็น ขนเหลืองๆนะคะ เกสรตัวเมียจะสีขาวๆตัวหนึ่งนะคะเนี่ย เราก็เอา เกสรตัวผู้นะคะ ใส่ตัวเมียเลยค่ะ เอาขนฟูๆนะคะ จิ้มไปเลยค่ะ ลมแรงมาก นะคะ แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มไปเลยนะคะ หลากหลายสีเลยนะคะ บัวดินนะคะ อันนี้ หัวนิดเดียว แต่ออกดอกสวยมาก หัวเล็กๆนะคะ ที่กล้วยใส่ แถมไปนะคะ ที่แถมให้ลูกค้าไปนะคะ ที่ชอบใส่ถุงประมาณ10หัวถึง15หัวนะคะ ที่แถม ให้ลูกค้าติดกล่องไปนะคะ ที่ซื้อหัวว่านนะคะ เนี่ยดอกก็จะประมาณนี้นะคะ มีแต่สวยๆนะคะ ค่ะ ก็พามาชมเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ